สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารู้จักธนบัตร ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันนะครับ ก็ช่วงนี้ เราก็สามารถเริ่มเดินทางได้หลังจาก โรคระบาดโควิดนะครับ แล้วก็เรามาทบทวนกันนิดนึงก่อนที่เราจะไปเที่ยวแล้วก็จับจ่ายใช้สอย ในต่างประเทศนะครับ สวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในทวีปยุโรปนะครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในสหภาพยุโรป ดังนั้นเรื่องการเงินนะครับจะไม่ได้ใช้ยูโรแบบประเทศทั่วไป ในสหภาพยุโรปนะครับ จะใช้เงินของประเทศตัวเองก็คือเงินสวิสฟรังนะครับ ก็ธนบัตรนะครับจะมีก็คือว่าตัวนี้นะครับ จะเป็น ธนบัตร ใบที่ใหญ่ที่สุด คือ 1,000 ฟรังนะครับ ตัวนี้นะครับ 1,000 ฟรังจะเป็นสีม่วงนะครับ 1,000 ฟรังคือจะใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็ชนิดต่อไปรองลงมานะครับ ก็คือจะเป็นธนบัตร 200 ฟรังนะครับ 200 ฟรัง แล้วก็ ตัวนี้นะครับ สี ฟ้าออกน้ำเงินหน่อย จะเป็นธนบัตร ใบละ 100 ฟรังนะครับ นี่นะครับ สีฟ้า เป็น ธนบัตรที่ ปลอมยากนะครับของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เพราะจะมีลายกราฟิกมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ 50 ฟรังสีเขียว 50 ฟรังนะครับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ใช้ 4 ภาษานะครับ ในธนบัตรก็จะมีภาษาที่แตกต่างกันไปนะครับ ฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาเลียนนะครับ แล้วก็ภาษาโรมันส์นะครับ 50 ฟรังนะครับ ต่อไปนะครับรองลงมานะครับคือ 20 นะครับ สีแดง ใบละ 20 นี่นะครับ มีรูปผีเสื้อด้วยใบละ 20 สีแดงนะครับ แล้วก็ใบละ 10 สีเหลือง ตัวนี้นะครับ ใบละ 10 ทั้งสองด้านเลย ก็ หมดแล้วนะครับสำหรับธนบัตรเรามาดูเหรียญกันนะครับ เหรียญใหญ่สุดคือเหรียญ5ฟรังนะครับ ขอโทษที่เหรียญหล่น เหรียญนี้นะครับ 5 ฟรัง แล้วก็รองลงมา 2 ฟรัง มีเลข 2 ระบุไว้เรียบร้อยนะครับ มีตราสัญลักษณ์ประเทศ อยู่ ด้านตรงข้ามนะครับ โฟกัสหน่อย 2 ฟรัง แล้วก็ต่อไปนะครับ 2 ฟรังแล้วก็มาที่ 1 ฟรัง นี่นะครับ 1 ฟรัง แล้วก็ 50 เซนนะครับ ตรงนี้นะครับจะเขียนว่าครึ่งฟรัง อันนี้ไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหรียญ ตัวนี้อาจจะชัดขึ้นนะครับ ชัดเจนแล้วเห็นนะครับ1/2ครึ่งฟรังนะครับ แล้วก็หลังจากครึ่งฟรัง จะเป็น 20 ฟรัง อันนี้นะครับเหรียญ20 ฟรังก็จะมีเลข20อยู่ แต่ที่น่าแปลกก็คือว่า เหรียญครึ่งฟรังนะครับ50พูดผิดนะครับพูดถูกแล้วนะครับเหรียญ50 เซนนะครับ เหรียญ50 เซนกับเหรียญ20 เซนนะครับ50มีค่ามากกว่าแต่ว่าเหรียญ จะเล็กกว่านะครับ ก็เป็นที่สังเกตนะครับ หลังจาก20 เซนแล้วนะครับ20 เซนแล้วก็เป็นเหรียญ10 เซนนะครับภาษาฝรั่งเศสเรียกซองตีมนะครับ10 ซองตีม แล้วก็ เหรียญเซนนะครับ5 เซน ไม่มีเหรียญ1 เซนนะครับเขาจะปัดเศษนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่เล็กที่สุดนี่นะครับ5 เซนคือเหรียญที่เล็กที่สุด นี่นะครับก็ ครบไปแล้วนะครับสำหรับ เหรียญต่างๆและเหรียญกษาปณ์แล้วก็ธนบัตรที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับธนบัตรเป็น ลายสวยงามนะครับ สิ่งที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือว่าธนบัตรรุ่นเก่า คือถ้าเพื่อนๆจะ เดินทางช่วงนี้นะครับเนื่องจากปิดพรมแดนเหมือนว่าไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวมายุโรปนานแล้วนะครับ ก็คือว่า ส่วนอันนี้นะครับ เป็นธนบัตรรุ่นเก่า ซึ่งตอนนี้ที่สวิตเซอร์แลนด์ไม่รับแล้วนะครับคือ ตามธนาคารต่างๆที่รับแลกเงินใช้จ่ายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาจะปฏิเสธแล้วนะครับ100 ฟรังสำหรับธนบัตรรุ่นเก่า อันนี้เป็นไม่ใช่ร้อยเฉพาะธนบัตร100 ฟรังนะครับทุกธนบัตรซีรีส์รุ่นเก่า 1,000 ฟรัง200 ฟรัง100 ฟรัง50 ฟรัง20 ฟรัง10 ฟรังรุ่นเก่าจะไม่รับแล้วนะครับดังนั้นเวลาไปแลก หรือว่าเป็นเงินที่เก็บไว้ในตู้เซฟของเราว่าเหมือนอาจจะใช้เหลือจากการเดินทางคราวที่แล้วนะครับ ให้ดูให้ดีก่อนนะครับว่าเป็นธนบัตรรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่นะครับอันนี้เปรียบเทียบกันนะครับระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับ100 ฟรังเหมือนกันขนาด นี้นะครับ ก็จะแตกต่างกันเยอะ อันเก่าจะใหญ่กว่านะครับ ผมมีข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่คุ้นเคยกับการใช้ ธนบัตรของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าธนบัตรรุ่นใหม่นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่กันลักษณะแบบนี้นะครับ จะมี มือ ในทุกธนบัตรนะครับ ข้อสังเกตนะครับ คือ อย่างอันนี้นะครับ ธนบัตร 1,000 ฟรังก์ จะมีมืออยู่นะครับ 1,000 ฟรังก์มีมืออยู่ 200 ฟรังก์ก็จะมีมืออยู่เหมือนกัน เป็นที่สังเกตนะครับ 100 ฟรังก์ มีมืออยู่ด้วย 50 ฟรังก์ ก็จะมีมืออยู่ด้วย 20 ฟรังก์จะมีมืออยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ 10 ฟรังก์ ก็จะ มีมืออยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆไม่ชินนะครับ อยากรู้ว่าธนบัตรเก่าหรือใหม่ ไปที่ร้านแลกเงินมาแล้วเขาให้ธนบัตรเราใบเก่ามาหรือเปล่า ก็ ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ ธนบัตรรุ่นเก่า ไม่มีมือ ก็เป็นธนบัตรรุ่นเก่านะครับ คือใช้ไม่ได้จริงๆ ถ้าอย่างบ้านเราธนาคารทั่วไปไม่รับแลก แต่เราสามารถไป แลกธนบัตรรุ่นเก่าได้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทางสวิสเหมือนกัน ก็ต้องไปแลกที่ธนาคารของประเทศสวิสนะครับ ธนาคารกลางของประเทศสวิส อาจจะอยู่ที่เมืองหลวง ก็ต้องนั่งรถไปแลกอีกนะครับ ดังนั้นทางที่ดีให้มั่นใจว่าการที่เราแลกรับเงินมา ไม่ใช่ธนบัตรรุ่นเก่านะครับ เพราะว่าผมทำงานที่โรงแรมอยู่ที่นี่ก็ยังมีลูกค้าที่ไม่ได้เดินทางในช่วงโควิดนะครับ ยังใช้เอาธนบัตรรุ่นเก่ามาใช้อยู่จริงๆตอนแรกก็รับนะครับ แต่ตอนนี้ทางแผนกบัญชีบอกว่าไม่ให้รับแล้วสำหรับ ธนบัตรรุ่นเก่านะครับ แบบนี้นะครับ ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางนะครับ ได้รู้จักสีของธนบัตรแล้วก็เหรียญกษาปณ์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ว่าเป็น ลักษณะแบบไหนนะครับ แล้วก็ เทคนิคในการดูว่าเป็นธนบัตรรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ จริงๆรุ่นเก่าก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ แต่บางคนอาจจะเก็บไว้หลังจากเดินทางคราวที่แล้ว ซึ่ง ไม่ได้ มาเที่ยวนานมากแล้ว อย่างนี้นะครับ บางทีแขก ลูกค้าให้ทิปมาก็ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ ก็รู้สึกลำบากนิดนึงในการที่จะไปแลกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ